สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแนะนำนาฬิกา G-SHOCK นะครับ จากร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น สาม โซนพลาซ่านะครับ รุ่นที่นำมาแนะนำวันนี้นี่เป็น G-SHOCK Mudman นะครับ เป็น Mudman ตัวใหม่นะครับ Mudman ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษต่างจาก Mudman ตัวเก่านะครับ เนื่องจาก Mudman ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบพลังงานแสงนะครับ คือ มันจะนำหลักการเอาแสงเนี่ยมาดูดเข้าไปในระบบ แล้วเก็บไว้ในแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง ซึ่งแบตเตอรี่ก้อนนี้เนี่ยจะปล่อยพลังงานให้กับระบบตลอดเวลานะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ตลอดเวลา เพราะนั้นอายุการใช้งานจะนานมากนะครับนาฬิกาแบบนี้ พร้อมด้วยฟังก์ชันพิเศษคือฟังก์ชันมีเข็มทิศบอกทิศทางได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่หลงแน่ๆ ถ้าคุณใส่นาฬิกาเรือนนี้นะครับ บอกอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็บอกข้างขึ้นข้างแรมได้ด้วยนะครับนาฬิกาเรือนนี้ แถมยังบอกเวลาต่างประเทศ ปลุกได้ จับเวลาเดินหน้า จับเวลาถอยหลังได้ ระบบพลิกมือและไฟติดก็ทำได้ เอาเป็นว่า คุณอยากได้อะไร คุณนึกถึงอะไร มันมีหมดในนาฬิกาเรือนนี้นะครับผม เพราะมันเป็น professional Mudman นะครับผม เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับ อ่าครับ อ่า ลองดูใกล้ๆกันก่อน ดีไซน์นี่เป็นสีดำนะครับผม นะครับ ตัวจริงสีดำแล้วมีวงสีแดงสองวงนะครับ อ่า ลองดูกันนะครับ อันนี้เป็นเวลานะครับ Wednesday นี่ก็วันพุธนะครับผม ตรงนี้ที่เดินเป็นเข็มๆนี่เป็นวินาทีนะฮะ ยังเดินอยู่ นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวบอกข้างขึ้นข้างแรมฮะ สีดำครึ่งหนึ่ง สีขาวโล่งๆเนี่ยแสดงว่าคืนนี้ดวงจันทร์น่าจะครึ่งครึ่งดวงนะครับผม พวกนี้มันจะตั้งค่าอยู่แล้วในเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นเอ่อ สามจุดสิบแปด นี่เป็นเวลาอีกเมืองหนึ่งนะครับผม มาดูดีไซน์ก่อนนะฮะ ก่อนจะดูฟังก์ชัน เนี่ยฮะ protection touch solar นะครับ สายเป็นแบบด้านนะฮะ รู เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน รุ่นนี้สายจะเป็นแบบพิเศษนะฮะ จะมีคำว่า G-SHOCK Collection บังกับหัวอยู่ G-SHOCK Collection อยู่นะครับผม เป็นรุ่นพิเศษฮะ Mudman พวกนี้ มีผนึกด้านหลังไว้ครับ กันน้ำกันโคลนได้ อ่าครับ มาดูฟังก์ชันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน ทำอะไรได้บ้างนาฬิกาเรือนนี้ โอเค กดปุ่มนี้เข้าโหมดต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นโหมดเกี่ยวกับข้างขึ้นข้างแรมนะครับผม สามารถเลือกวันด้วยปุ่มนี้เพื่อดูค่าต่างๆในแต่ละวันได้นะครับเนี่ย พอเลื่อนไปค่าก็จะเปลี่ยนแล้วก็รูปก็จะเปลี่ยนไปในนี้นะฮะ อันนี้บอกเวลาต่างประเทศได้ พอเลือกชื่อเมืองเวลาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย นะเวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้หน้าจับเวลานะครับ เนี่ยขณะที่จับเวลาด้วยก็บอกเวลาได้ด้วยนะครับ หยุดก่อน reset อ่าศูนย์ศูนย์ ตั้งเวลาถอยหลังได้ครับ ตั้งปลุกได้ ปลุกได้กี่ครั้ง signal นี่คือตั้งให้มันลองทุกชั่วโมงเตือนติดๆนะฮะ ปลุกได้หนึ่ง สอง สาม สี่ครั้ง ปลุกได้สี่ครั้งในหนึ่งวันนะครับผม แล้วกลับมาหน้าหลักนะครับผม การตั้งเวลากดปุ่มนี้แช่ไว้ฮะ Compass อ่าฮะ แล้วเราก็เลือกชื่อเมืองก่อน เซตก็แล้วก็เลือกชื่อเมือง ถ้าเราอยู่กรุงเทพเราก็ตั้งกรุงเทพ แต่ถ้าอยู่สิงคโปร์ก็ตั้งสิงคโปร์ นี่เราอยู่กรุงเทพเราตั้งกรุงเทพก่อน เนี่ย Bangkok ครับ แล้วเสร็จแล้วก็มากดปุ่มนี้ต่อนะฮะ กดจึ๊ก แข็งหน่อยนะครับ ปุ่ม ดี เอส ที ตั้งเป็น off ไว้นะฮะ ตั้ง ยี่สิบสี่ น ดีกว่าครับ จะได้รู้ สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกา อันนี้ตั้งเวลานะฮะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเวลาเราก็ เลือกแล้วก็เปลี่ยน เช่นอยากให้เป็น ยี่สิบเอ็ด ก็เลือก ยี่สิบเอ็ด หรืออยากให้กลับเป็น ยี่สิบ ก็กดปุ่มถอยหลังนะครับ เนี่ยเดินหน้าถอยหลัง อ่า ตั้งปี ตั้งเดือน ตั้งวันเป็นตรงแล้ว คีย์นี่คือเสียงให้นาฬิกากดปุ่มมีเสียงไหม พี่ชอบให้มันมีเสียงนะ ก็กดตั้งคีย์ไว้ เนี่ย ถ้าเราจะปิดเราก็กดมุดไว้ เนี่ยปุ่มนี้เลือก แต่ถ้าอยากให้กดปุ่มแล้วมีเสียงก็เลือกคีย์เป็นรูปนี้นะ แอล ที มีให้เลือกหนึ่งกับสาม ถ้าสามไฟมันจะสว่างนาน ถ้าหนึ่งไฟสว่างไม่นานเท่าไหร่ ประหยัดไฟครับ ประหยัดพลังงาน Power Save ตั้งเป็น on หรือ off on เนี่ยกลางคืนมันจะดับไปด้วย แต่ว่าเราจับมากดปุ่มมันก็ลุกขึ้นมาตื่นต่อนะครับ เพื่อประหยัดพลังงาน อุณหภูมิตั้งเป็นเซลเซียส ฟังก์ชันเยอะครับ กดเสร็จแล้วก็กดกลับมาหน้าหลัก อ่าครับ ปุ่มไฟปุ่มนี้นะฮะ light เขียนว่า light เดี๋ยวดูไฟสว่างขนาดไหน อืม เอาโห ใช้ได้ฮะ แล้วถ้าเกิดอยากให้ พลิกมือแล้วไฟติดทำไง กดปุ่ม ไฟแช่ไว้ฮะ ปุ่มนี้ กดปุ่มไฟแช่ไว้นะฮะ สังเกตดีๆนะฮะ กดปุ่มไฟแช่ไว้ อ่า มันจะมีตัวอักษรขึ้น แอล ที พอเราตั้งปุ๊บ แอล ที ปุ๊บเราพลิกมือเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ที่มันไม่อำนวยพอเราพลิกมือเนี่ยไฟมันจะติดเองนะครับผม เดี๋ยวพี่ปิดก่อนดีกว่า คือตั้งให้มันมี แอล ที ขึ้นแล้วพลิกมือแล้วไฟก็จะติด ปิดไปก่อน ปิดแล้วก็จะหายต้องปิดไว้นะฮะไม่ใช้งาน ปุ่มนี้บอกทิศทางกับอุณหภูมิปุ่มนี้กดปุ่มนี้นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะอันนี้อุณหภูมิและ นี่คือองศานะครับองศาของทิศทางเห็นสามเหลี่ยมดำๆนี่ไหมฮะสามสี่แท่งเดียวหนาๆเนี่ยถ้าเดินตามแนวเนี้ยไปทางทิศเหนือครับไม่มีวันหลง นะฮะส่วนองศาเนี่ยเป็นองศาของทางแนวตรงนาฬิกานี่นะฮะ แล้วมันจะบอกเลยว่าเป็นทิศอะไร เนี่ยฮะ อ่าถ้าเดินตามแนวนาฬิกาเนี้ย มันจะเขียนว่าเซาคือถ้าไปทางนี้ทางใต้ แต่ถ้าเดินมาตามสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นทางทิศเหนือมันตรงกันข้ามกันถูกต้องแล้วนะ ถ้าใส่ที่มือจะเป็นอุณหภูมิร่างกายนะฮะแต่ถ้าถอดทิ้งไว้เนี่ย จะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะฮะต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผม นะมันจะขยับไปเรื่อย นะครับ อืมส่วนนี้ต้องไปดูในคู่มือนะครับจะบอกว่าเป็นทิศอะไร อืม หลักๆมีเท่านี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูรูปโฉมภายนอกอีกทีหนึ่ง กล่องสีดำครับกระป๋องเหล็ก อืมกระป๋องเหล็กนะครับดำ อืม แนะนำมาดูตัวจริงที่ร้านได้ครับ Siam naliga ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสามนะครับผม ติดกับร้านหนังสือเอเชียบุ๊กอยู่โซนพลาซ่าครับ สาย G-SHOCK Collection มาดูตัวจริงได้ครับหรือโทรมาสอบถามหรือเขียนมาสอบถามใน Facebook ของร้านได้นะครับผมเผื่อสงสัยข้อใช้งานหรืออะไรเงี้ยนะครับผม ตัวนี้เป็นพลังงานแสงนะฮะ ไซส์ถามว่าใหญ่ไหมไม่ใหญ่มากครับไซส์กลางๆนะครับเหมาะสำหรับคนขนาดข้อมือกลางๆนะครับ ขนาดห้าสิบสามมิลลิเมตรคูณห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรโดยประมาณนะครับหนาประมาณ สิบ แปดจุดสอง มิล นะครับ มาดูด้านข้าง เนี่ยฮะ นี่เขียน twin sensor ก็คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิกับบอกทิศทางนะครับปุ่มปุ่มแข็งนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันออกแบบมากันโคลนนะครับ เป็นสองชั้นเนี่ยเป็นชั้นอีกชั้นนึงมาเลยกดแข็งปุ่มปุ่มแล้วมันแข็งหมดกันโคลนกันเหงื่อ ในวันนี้ขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม มีอะไรก็เขียนมาสอบถามแล้วกันนะครับที่ร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสามขอบคุณมากครับสวัสดี